กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะอ่ะ ไปเผือกเรื่องราวของคุณขวัญอุษามณีกันหน่อยเจ้าตัวเนี่ยหัวเสียรับปีใหม่เลยคุณผู้ชม เจอหนุ่มที่ไหนไม่รู้มาปั่นมาป่วนในโซเชียล เจ้าตัวเนี่ยบล็อกไปทีหนึ่งแล้วนะ
อืม
แต่รอบนี้นี่มาเลยถูกด่าเป็นเมียน้อยซะอย่างนั้นอ่ะเปิดศักราชใหม่ละเรื่องไม่เป็นเรื่องทำให้เจ้าตัวอารมณ์ไม่ดี เจอหนุ่มรายหนึ่งค่ะตามราวีไม่เลิกค่ะ แม้เจ้าตัวเนี่ยจะบล็อก Facebook ไปแล้ว แต่หนุ่มคนนี้ยังส่งข้อความเข้ามาก่อกวนอีกทำให้คุณขวัญเนี่ยทนไม่ไหว ออกมาโพสต์วอนขอให้คนใกล้ตัวเนี่ยช่วยดูแลให้หน่อย คือเมื่อวานเนี้ยเขาออกมาโพสต์ข้อความเขาบอกว่าขอโทษนะคะ รบกวนคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวช่วยดูแลหน่อย คือปีใหม่ละทำตัวเป็นคนที่น่ารักอย่าก่อกวนเลยแบบนี้
อืม
คือการทำงานเนี่ยเหนื่อยละเหนื่อยก็พัก รบกวนคนใกล้ตัวเนี่ยช่วยดูแลด้วย
อืม
บล็อกแล้วก็ตั้งเฟซขึ้นมาใหม่อีก อย่าทำลายเวลาพักผ่อนอันน้อยนิดของเขาเลยเพราะเราไม่รู้จักกันนะคะ
อืม
ยังไม่แต่งงาน คือข้อความเนี่ยไปหาว่าเป็นเมียน้อยไง คือข้อความของหนุ่มคนนี้บอกสารพัดสารเพเลย
อืม
ทั้งคุณขวัญไปเป็นเมียน้อยทำครอบครัวของอีกฝ่ายพัง แล้วก็บอกว่าคุณขวัญเนี่ยแต่งงานแล้ว แต่ว่าเอาใบทะเบียนสมรสไปซ่อนแบบนี้อู้พูดจาวกไปวนมาคุณแม่
อืมอืม
แฟนคลับของคุณขวัญค่ะ เขาก็เลยออกมาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากเหมือนกัน ส่วนใหญ่ก็เตือนคุณขวัญแหละ บอกว่าให้ระวังตัวนะ เพราะว่าหนุ่มคนดังกล่าวเนี้ยอาจจะมีอาการทางจิตเปล่า ดูจากอาการเขาน่าจะป่วยไหมก็ต้องระวังตัวให้ดี
เออ ค่ะ
ถ้าหากว่าหนุ่มคนนี้ป่วยทางจิตขึ้นมาจริงๆเนี่ยอย่าไปว่าเขาเลย ทางญาติเนี่ยก็น่าจะพาเขาไปรักษาหรือว่าหาหมอก่อนดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวกลัวอาการมันจะหนักกว่านี้ไง
ค่ะนะคะ
เซ็นเซอร์ไว้แล้วกันนะ แต่ชื่อก็ชัดเจน
เออชื่อชัดเจนนามสกุลชัดเจนนะฮะเซ็นเซอร์หน้าเพื่อนะฮะ
<laughs> ค่ะ <laughs>
ก็ถ้าป่วยทางจิตถ้าป่วยจริงๆก็หลุดนะฮะแต่ถ้าไม่ป่วยก็โดนนะฮะแต่ถ้าเกิดขวัญเอาเรื่องก็โดน
ค่ะ อืม อืม
เพราะว่ากฎหมายเราเนี่ยก็ไปวุ่นวายกับคนไม่ได้นะในโลกโซเชียลเขาก็เขาก็มีคุ้มครองกันอยู่นะฮะ
อืมมีคุ้มครองอยู่ ค่ะ
ก็ปีใหม่แล้วก็เปลี่ยนเป็นคนใหม่อย่างที่ขวัญเขาบอกกันดีกว่านะฮะ
เนาะ
แล้วขวัญตอนนี้เขาหมดสัญญากับช่องเจ็ดแล้ว
ใช
อืม่
นะคะ
นะไม่รู้จะไปช่องไหนต่อนะฮะก็ต้องติดตามด้วยเช่นเดียวกันนะฮะเอามากันต่อเลยคุณผู้ชมนะเขาบอกมีลุ้นอ้ำกับไฮโซโพกและอยู่ด้วยกันในคืนข้ามป
อืม ค่ะ ว้าว เออ
ี
คู่นี้นะคะ ก็แหมพอดีว่ารูปในอินสตาแกรมเนี่ยมันก็สอดคล้องสอดคล้องและสถานที่เดียวกันอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ก่อนหน้านั้นวันเกิดคุณอ้ำไงมีการเซอร์ไพรส์ครั้งใหญ่มีร้องเพลงหวานๆอะไรอย่างเงี้ยไฮโซโพกดูเหมือนจะมาวินนะคุณแม่
ฮะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยพอไปส่อง ไอ จี ของคุณอ้ำเนี่ยโอ้คืนข้ามปี เห็นลงรูปไปเขาดาวสถานที่แห่งหนึ่งวิวสวยซะด้วยแสงสีอลังการหลายคนเลยสงสัยว่าเฮ้ยเขาไปกับใครอะ
อ่า อ่า
เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาไปไปเที่ยวกับเพื่อนไปปาร์ตี้สังสรรค์กับแก๊งเพื่อนก็จะถ่ายรูปกับเพื่อนๆไง
ฮะ
แต่ต่อมาพอไปดู ไอ จี ของไฮโซโพกเท่านั้นแหละโอ้โหอ้อเลยถึงบางอ้อ
อ๋อ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยเขาลงภาพที่เดียวกันเป๊ะ คือดูเหมือนว่าน่าจะไปด้วยกัน ไม่รู้ว่าเป็นตากล้องส่วนตัวของกันและกันด้วยไหม แต่ว่าหลายคนนะโอ้ยกรี๊ดกราดอยากเห็นรูปคู่กันเป็นแถวๆไง แต่ต้องบอกก่อนว่าเมื่อวานนี้ทั้งคู่เนี่ยลงรูปฉากหลังที่เป็นพระอาทิตย์ตกดิน
อ่า
โอ้ที่ทะเลภูเก็ตค่ะมุมเดียวกันเลย เวลาไล่เลี่ยกัน แฟนคลับก็เลยยิ่งลุ้นกันไปใหญ่อะรอวันที่ทั้งคู่จะเปิดตัวว่าอะไรยังไงนะจ๊ะดูซิ
ไม่เปิดค่ะเขาบอกแล้วเขาไม่เปิดเขาไม่เปิดนะคะ
ไม่เปิดเหรอ ทำไมอ่ะ
อ่ะเปิดเดี๋ยวก็
เลขสี่แล้วนะคุณแม่
ไม่ใช่เปิดแล้วก็เดี๋ยวกระเทยเอาไปกิน
อะแล้วก่อนหน้านี้ที่บอก
ก็กระเทยเอาไปกินไงหน้าเนี้ยก่อนหน้านี้ก็กระเทยเอาไปกินอีกทีนึง
อ๋อ ตายละ
<laughs> เพราะกระเทยอยากเป็นอยากสวยเหมือนแม่ไงก็เลยเอาอยากจะได้แฟนแม่มาเป็นผัวไงกระเทย
อืม แล้วคุณแม่มีมูลมาจากไหนรู้ไหมกระเทยคนใด
เอ้าเขาเป็นข่าว
อ๋อเป็นข่าว
เป็นข่าวเป็นข่าวอุ้ยเขาเป็นข่าวกันเอเอมมี่รัชดาไง
อ๋อ
โอ
แต่คุ้ณแม่ตั้งเรื่องนั้นมันก็ผ่านไปแล้วมะ
ก็นั่นแหละกระเทยก็อยากจะเป็นอ้ำไงก็เลยอยากจะได้แฟนแม่อ้ำมาเป็นผัวไงกระเทยก็เลยต้องแย่งไง
อ่ะคุณผู้ชมคู่นี้จบไปแล้วมาอีกคู่กันบ้างเขาก็บอกแล้วล่ะว่ากำลังศึกษาดูใจกันอยู่ระหว่างคู่ของคุณวุ้นเส้นกับไฮโซไนนี่คู่นี้เลย
ฮ่า อืมอันนี้ก็เป็นพี่เขาเป็นญาติเคยญาติกันนี่
อ๋อ
กับตาพกเนี่ย
อื
อื
มก็เนี่ยรักหวานฉ่ำเนี่ยคุณผู้ชมนะคะรับปีนี้เลยอ่ะขอดูรูปหน่อยระหว่างคุณวุ้นเส้นกับคู่นี้นะคะออกมายอมรับแล้วคุณวุ้นเส้นบอกว่ากำลังศึกษาดูใจอยู่กับไฮโซไนฐานะเพื่อนชายคนสนิทมาพักใหญ่แล้วแต่ว่ายังไม่ขอเลื่อนสถานะเป็นคนรักนะเพราะว่าเขาไม่อยากรีบไงไม่อยากรีบในความรักแต่ว่าภาพเนี่ยก็ใกล้ชิดออกมาให้แฟนคลับแล้วก็เพื่อนๆเห็นเนี่ยแหละ
ม นะฮะ อ้าว ฮะ
ตามเชียร์กันไป ล่าสุดทั้งคู่ดูเหมือนแบบความสัมพันธ์จะได้เลื่อนอย่างเป็นทางการด้วยหรือเปล่า เพราะว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาโพสต์ภาพกอดคอแนบชิดแบบแก้มชนแก้มเลยวันปีใหม่แคปชั่นนะ
ฮะ อื ม
Happy New Year ส่วนทางไฮโซไนเขาก็ลงรูปคู่เหมือนกัน เป็นรูปคู่มุ้งมิ้งจากทริป Universal Studio Japan ก็ไปไปตอกย้ำความหวานนั่นแหละ ซึ่งน่าจะแน่ชัดแล้วนะว่าทั้งคู่น่าจะเปิดตัวหรือเปล่า งานนี้เนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขาก็เลยมาคอมเมนต์กันเพื่อนๆซุปตา
ฮะ
ส่งอีโมติคอนรูปหัวใจฉลองความรักอะไรแบบนี้ดูสิมากันรัวเลย
ค่ะ เออ
คุณนานาโอปอโอ้เยอะอะ
เออ อืมนะฮะอ่ะมากันต่อค่ะนะเท่งเถิดเทิงเทิงเท่งเถิดเทิง
เยอะ อืม คุณเฮง
คืนดีกับเมียคืนดีหรือกลับไปเอาเสื้อผ้าเอาให้แน่
แย่ คุณดีคุณดีคุณดีรูปมีรูปถ่ายด้วย
เพราะว่าเสื้อผ้าหมดเสื้อผ้าหมดแล้วก็เลยต้องกลับไปเอาเสื้อผ้าหรือเปล่า
ไม่ค่ะรอบนี้กลับจริงนะคะอ่ะคุณผู้ชมรูปนี้นะคะก็ต้องแสดงความยินดีเพราะครอบครัวเขาสุขสันต์ล้านลาแก้มชนแก้มกันแล้วอันนี้รูปล่าสุดเลยรูปซ้ายก็คือหลายคนให้ความสนใจเพราะอะไรก่อนหน้านี้เนี่ยเหมือนกับว่าภรรยาเขาอะแอบจับได้ว่า
อืม
พาสาวมาที่บ้านโกรธหนักทำให้คุณเท่งเนี่ยเข้าบ้านไม่ได้ต้องไปนอนบ้านเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้ลูกสาวก็เลยบอกว่าโอ๊ยมันเป็นเรื่องใหญ่นะคือยอมรับว่าคุณพ่อเนี่ยมีคนอื่นจริงแต่ไม่รู้จะกลับมาเหมือนเดิมไหมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยอย่างลูกสาวเขาเนี่ยนะคะลงรูปที่หลายคนรอคอยตอนแรกนี่ก็เหมือนจะร้าวฉานมาหลายเดือนแต่ว่าตอนนี้ค่ะพ่อแม่มาร่วมเฟรมกันอีกรอบแล้วทั้งสองคนเนี่ยเอาแก้มเนี่ยมาชนกับน้องพลอยทั้งคู่เลยสีหน้าแฮปปี้แฟนๆก็อะแสดงความดีใจด้วยเพราะว่าครอบครัวปัญหามันก็สะสางกันไปตอนนี้กลับมาคุยกันถือว่ามันก็เป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจอะเนาะแฟนคลับก็แค่เฮกันลั่นแหละการกลับมาครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับครอบครัวแหละดีสุดละหนูว่า
อืม อืม ฮะ ฮะ นะฮะ
โอ้
ดีค่ะเหนื่อยแล้วค่ะแก่แล้ว
เลิศเนาะ เอาเอายะ
ก็แก่แล้วก็เหนื่อย
ความรักไม่มีคำว่าแก่ไม่แก่ไหม
ไม่เราก็แก่แล้วบางทีเราก็ต้องพักบ้างนะฮะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมนะเดี๋ยวช่วงหน้าเขาบอกเมื่ออายุมากขึ้นอะไรที่จะเปลี่ยนแปลงไปมากและเร็วที่สุด
ค่ะ อืม ส่วนไหน
อืมนะฮะส่วนไหนนะต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ